สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai วันนี้นะคะเป็นวันพุธที่ 18 ตุลาคมก่อนเข้ารายการนะคะขอกำลังใจจากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะแล้วใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เข้าไปจับจองเป็นเจ้าของ wallpaper ชุดเศรษฐีทันใจนะคะต้องรีบเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai นะคะแล้วก็ไปเลือก wallpaper นะคะซึ่งมีให้เลือกทั้ง 8 แบบตามวันเกิดของแต่ละท่านนะคะแล้วก็ยังมีฤกษ์ที่จะให้เปลี่ยน wallpaper ด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดในวันจันทร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันเสาร์เนี่ยวันนี้ค่ะเหมาะที่จะเดินเรื่องนะคะรวมถึงการเจรจาต่อรองในเรื่องเงินเนี่ยเรียกว่าได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเป็นวันที่คุณมีโชคลาภนะแต่ถ้าพูดเรื่องงานค่ะต้องทำใจกันสักนิดนึงเพราะมันจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นระมัดระวังเรื่องของเอกสารหรือการป้อนข้อมูลต่างๆไว้บ้าง สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์นะคะวันนี้ด้านหน้าที่การงานมีความก้าวหน้าแล้วก็เหมาะที่จะเริ่มต้นงานตัวใหม่การส่งใบสมัครงานก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณกระแสของการเงินเนี่ยดีนะคะแต่มันมาพร้อมกับการจับจ่ายใช้สอยต่างๆที่เกินความจำเป็น วันนี้คุณมีโชคในเรื่องของความรักค่ะระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับของมีคมหรือของร้อนไว้สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีม่วงสีขาวแล้วก็สีฟ้าแต่ถ้าเกิดคุณนะคะต้องการที่จะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็ขอให้ไปสักการะขอพรกับพระพิฆเนศหลวงพ่อโสธรนะคะแล้วก็เซียนแปะลงสีแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับโชคลาภเนี่ยก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระราหูแล้วก็พระแม่รัศมีค่ะสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเงินหรือหยกนะคะแล้วก็เพชรอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะติดตัวไว้นะคะจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของโชคลาภให้กับทุกท่าน คนที่เกิดในวันนี้ค่ะหรือเกิดในเดือนตุลาของสัปดาห์นี้นะเวลาเราจะทำบุญวันเกิดนะคะเพื่อเสริมดวงเนี่ยให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะอาจจะเป็นของพระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือเด็กยากจนก็ได้อานิสงส์จะทำให้เราเนี่ยค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือ อาหารนะคะที่จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระก็ดีถวายสังฆทานก็ดีจะต้องเป็นพืชผักที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะพวกมันพวกเผือกพวกขิง นะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราเนี่ยสามารถเก็บสะสมเงินทองได้นะคะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตด้วย มาดูกันค่ะว่าตัวเลขเมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 955 แล้วก็ 05 รอบนี้ตัวนี้เลข 0 เข้ามาในหลัก 10 ล่างค่ะแล้วก็ยังเข้ามา 2 ตัวล่างของชุดวินคือเลข 05 แล้วในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 876 แล้วก็ 17 รอบนี้ตัวนี้เลข 1 เข้ามาในหลัก 10 ล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินก็เข้ามา 2 ตัวล่างตรงๆเลยก็คือเลข 17 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 072 แล้วก็ 76 รอบนี้ตัวเน้นเลข 2 เข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็ในชุดจับคู่เนี่ยนะคะก็เข้ามาเป็นตัวกลับของ2ตัวบนคือเลข 27 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 18 ตุลาค่ะรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 4 เลข 8 เลข 7 เลข 1 ตัวเน้นค่ะเลข 2 กับเลข 4 สำหรับชุดจับคู่ 20 23 25 26 29 04 34 54 64 94 ส่วนในรอบ 18.30 น.นะคะชุดวินค่ะเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 9 เลข 5 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 30 31 32 37 38 04 14 24 74 84 ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 0 เลข 7 เลข 2 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 5 ค่ะชุดจับคู่ 31 34 36 38 39 15 45 65 85 95 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะทุกท่านคะอย่าลืมหมั่นทำบุญนะคะหมั่นทำทานอานิสงส์จะทำให้เรามีโชคลาภมีเงินที่หมุนคล่องพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอให้ทุกท่านร่ำรวยขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคสวัสดีค่ะ